ฟีนิกซ์ อาริโซนาเป็นสนามแข่งขันการประมูลอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา
51,000ปล่อยไปเถอะ
โดดไปที่60นะ
สวรรค์ของนักพนันที่ทุกวันจะมีผู้ประมูลมาเสี่ยงโชคซื้อบ้านกัน โดยที่พวกเขาจะได้ดูแค่ภายนอกเท่านั้น
ให้ผมดูเงินก่อน
บางหลังก็ซ่อนขุมสมบัติไว้
นี่แหละคือสัญลักษณ์ของเงิน
บ้านบางหลังก็น่ากลัว
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
ทั้งหมดตกมาอยู่ที่สิ่งที่อยู่ด้านหลังประตู
โอ้
ว้าว
นั่นแน่
นี่คือเกมกลยุทธ์ ผมจะทำอะไรก็ได้เพื่อปกป้องเขตแดนของผม เปี้ยง เงินเดิมพัน
ออกไปจากบ้านของผมนะ
หยุดห้ามผมนะ ผมกับลูเราเป็นคนบรุกลินกัน
พระเจ้า
เราไม่ได้รับของเสียจากใคร หนีเลยเพื่อน หนีไปเลย
นี่เป็นกีฬาที่ผมรัก ยินดีต้อนรับสู่ลีกที่ใหญ่ที่สุด เขายิงได้คะแนน เย้
ฟินิกซ์เป็นตลาดที่ฮอต เรามาที่นี่เพื่อเทคโอเวอร์
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองขาย
วันใหม่ในฟีนิกซ์หมายถึงรายการบ้านสำหรับประมูลชุดใหม่ ทีมของผู้ซื้อต่างก็ไล่ล่าเพื่องานสำคัญ
ผมกับสตีฟอยู่กันที่นี่หรือที่เรียกกันว่าตลาดฟีนิกซ์มาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เราต้องระมัดระวังการใช้เงินของเรามากๆเลยครับ ถ้าเสียเงินก้อนใหญ่เราต้องกลับบ้านเก่าแน่เลยงานนี้
บ้านหลังแรกที่สำนักงานศาลจะประมูลกันมีพื้นที่ 2,200 ตารางฟุต เปิดประมูลที่ราคา 145,000 ดอลลาร์ ตั้งอยู่ที่อีสต์วัลเล่ละแวกเดียวกับกิลเบิร์ต ที่ราคาบ้านสามารถขายได้สูงกว่า 50,000 นี่เป็นบริเวณที่มีความต้องการมากเป็นพิเศษ มีโรงเรียนดีๆ หลายโรงเรียน มีสวนสาธารณะและทุกอย่างที่ perfect หลายอย่าง ผมอยากได้บ้านหลังนี้ ผมจะต้องเอามาให้ได้
มีหลังนี้อยู่บนถนนฮีเตอร์ที่ดูดีเชียว น่าจะมีบางห้องในบ้านที่ทำเงิน แล้วก็เก็บมันไว้เป็นอาณาเขตของนัก
ไปกับเขา
ขณะที่ผู้ประมูลมุ่งหน้าไปที่สำนักงานศาลซึ่งเป็นที่จัดประมูล ทีมงานที่เหลือต่างแข่งกันไปที่บ้าน เพื่อทำการตรวจสอบเป็นคนแรก พวกเขามีเวลาตัดสินใจไม่กี่นาทีว่าจะประมูลราคาเท่าไหร่
ความประทับใจแรกของผมที่เห็นคือมันพร้อมเข้าอยู่เลยราคาเปิดประมูลก็อยู่ในระดับที่โอเค เราสามารถให้ราคาเพิ่มขึ้นได้อีก2-3 หมื่นอย่างรวดเร็ว สวัสดีดัก ผมพูดไม่ได้เลยว่าไม่คิดว่าจะเห็นคุณที่อีสต์วัลเล่นี่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สะอาดมากๆยกเว้นอย่างเดียวที่กวนใจผม สายไฟฟ้าแรงสูง 40% ของผู้ซื้อก็จะไม่ดูบ้านที่อยู่ใกล้สายไฟนะครับ มันคือเพชฌฆาต ใช่ ผมชอบสายไฟพวกนี้ ผมชอบมากเลย
เพราะมันทำให้เสียไปหน่อยบ้านนะ perfect แต่ว่าพอมีสายไฟทำให้ราคาตกไปเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย น่าเสียดาย
ผมเจอกล่องกล่องนึงดูเหมือนถังขยะเลย มีใบจากวัสดุที่ใช้มุงหลังคาและก็พรม สตีฟจะต้องคิดว่าผมบ้า ใบจากมุงหลังคาแสดงว่ามีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแสดงว่ามีสระน้ำในรายการไม่ได้บอกไว้เลยว่ามีสระน้ำน่าจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเรา ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ใหม่อยู่นะ มีใครบางคนเพิ่งใช้เงินจำนวนมากทำมัน
อ๋อดีดีดี
เราจะประมูลบ้านหลังนี้กันครับ แต่ดูจากจำนวนคนประมูลที่นี่แล้ว น่าจะสู้กันดุเดือดเลยละ
ต่อไปเป็นถนนฮีเตอร์
ที่สำนักงานศาลพอเริ่มทำการประมูลบรรดาผู้ประมูลต่างโทรติดต่อหุ้นส่วน ซึ่งดูบ้านอยู่เพื่อให้พวกเขารู้ว่าเกมเริ่มแล้วเป็นไงบ้าง
เพิ่งประมูลบ้านถนนฮีเตอร์
วันนี้ผมจะซื้อบ้านหลังนี้ พอเล็กซ์โทรมาผมเลยเขาสู้ราคาเยอะไปเลย ผมไม่ทำเล่นนะเพิ่มไป5,000เลย
เพิ่ม5,000
ใส่ไปเลย
ดักทุ่มประมูลที่5,000ในเวลาที่เราต้องโชว์พาวของเราบ้าง
คุณจะให้ทำยังไง
เพิ่ม10,000เป็น 163,000
ราคาอยู่ที่ 163,000แล้วเราได้แล้ว
คุณคิดว่าไงฮะ
เพิ่มมาอีก1,000
สู้เพิ่ม 2,000
เอ็กกำลังพยายามตบหน้าผม ผมอยู่ในวงการนี้มานานเพิ่มอีก500เพิ่มเข้าไปเลย
แน่ใจว่าอยากได้
ตอนนี้เงินตึงเราเกินงบไป 2,000 แต่บ้านหลังนี้คุ้มมากครับ
เราทำอะไรกับบ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วนะ
สู้ไปเลย
เราจะไม่ถอยไปจากอีสต์วัลเล่สู่ราคา 169,000
ผมขอเพิ่มอีก500
ผมไม่ได้ยินคุณเลยคุณพูดอะไรอ่ะ
เอางั้นเหรอ ฮะ
เหมือนเขาจะถอยนะไม่มีการตอบรับ ผมเห็นดักกำลังงุ่นง่านอยู่
บ้าจริงผมกำลังพยายามพูดกับสตีฟแต่เขาไม่ตอบอเล็กเกิดอะไรขึ้น
นะคุณได้ยินผมไหมฮัลโหลโหลจะขายแล้วนะ
ครั้งที่หนึ่ง
ไม่ได้ยินนะ
ครั้งที่หนึ่ง
ไม่ได้ยินเลยครั้งที่สองแล้ว
ไม่ได้ยิน
ขายเป็นของเราแล้ว
yes
ที่สำนักงานศาลอเล็กซ์อาจจะคอยเป็นหูเป็นตาให้ผมแต่เขาจะประมูลไม่ได้โดยที่ไม่ได้คุยกับผมตอนที่เราสายหลุดเราก็หลุดไปเลย
เอานี่โทรศัพท์ใช้ได้นะเพื่อนนะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ดักคว้างโทรศัพท์ทิ้งอ่ะ โอ้
โทรศัพท์ในไทยผมเสียบ้านที่อีสต์วัลเล่ไปหลังหนึ่ง
ตอนนี้ใครเป็นราชากัน
เอ็ดในโชคดีจังเพื่อน
แต่ละครั้งฉันจะให้ได้บ้านหลังหนึ่ง ผมพบว่าเราประมูลเกินงบไป10,000ถ้าภายในบ้านไม่ perfect แล้วก็เราเจ๊งกระบงแน่งานนี้ล่ะครับ
ขณะที่ความตึงเครียดแผ่ซ่านทั่วเมืองสกอตกลับพุ่งมาที่บ้านหลังต่อไป เป็นบ้านพื้นที่ 1,700 ตารางฟุตอยู่ในฟีนิกซ์ทางตอนเหนือละแวกเดียวกับเดวาเล่ราคาอยู่ที่ 127,000 ดอลลาร์ ราคาบ้านแบบเดียวกันอยู่ที่ 165,000 ขึ้นไปน่าจะได้กำไรก้อนใหญ่
ในอดีตผมขาดทุนเพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อน เพชรเม็ดเล็กนี้อยู่ระแวกเดียวกับบ้านผม ผมตัดสินใจขับรถไปดูก่อน ผมจะใช้แว่นขยายส่องดูให้ละเอียด เรียกผมว่าเชอร์ล็อกสกอตก็ได้นะ โอ้เย่ดูสวยดีอะ มีประตูหมาบานหนึ่งด้วย เป็นตัวช่วยที่ดีเลยโอ้ว้าว พรมใหม่สีใหม่ เข้าท่าจริงๆถ้าส่วนที่เหลือเหมือนห้องที่ผมเพิ่งดูแล้วก็ ผมสามารถทำเงินได้ 25,000 ถึง 30,000 ไม่บ่อยหรอกที่คุณจะเจอบ้านดีๆแบบนี้พอเจอแล้วคุณต้องปกป้องมันเอาไว้
วันนี้เป็นวันหยุดเพื่อเริ่มสิ่งดีๆผมมีของเล่นใหม่หลายตัวอยู่ในมือโทรศัพท์พังไปแล้วผมว่าบ้านหลังนี้ที่ถนนคริสต์น่าจะเป็นความสนใจผมได้ด้านหลังติดถนนใหญ่ได้ยินเสียงรถเลย โอ้
ด้านหลังติดถนนใหญ่ราคาประเมินจะลดลงไป 10% ด้วยกัน
นี่เป็นข้อเสียร้ายแรงข้อหนึ่งของบ้านหลังนี้ ผมเห็นสกอตเคาะแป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 ะที่บ้านทุกหลังคิดว่าเป็นพลายกระซิบลงรถหรืออะไรสักอย่าง
ที่ผมเคาะประตูลงรถเพราะว่าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีเสียงสะท้อนมากนักแสดงว่าต้องมีอะไรในนั้นสักอย่าง
เขาชอบซูเปอร์แมนครับเขามีสายตาดังเอ็กซเรย์มองทะลุเห็นข้างในโรงรถได้
ต้องมีของอยู่ข้างในแน่นอน มันมีอะไรสักอย่างผมว่ามีรถอยู่คันหนึ่งด้วยนะ
โอ้มีรถคันหนึ่งมีรถคันหนึ่งเหรอ
โอ้เย่
จริงอะสกอต
เฮ้ลูวันนี้เราจะเล่นแตกต่างกันนิดหน่อยนะบ้านหลังนี้ผมทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วพวกเขาทุกคนต่างกังวลเรื่องเสียงรถพวกเขาไม่รู้ว่าผมเห็นอะไรผ่านทางประตูหมานั่นผมจะฉกบ้านหลังนี้เอง
เปิดที่ราคา 127,500 เจสซี่ให้ขึ้นไปที่128เลย
เพิ่มอีก 500
จัดการ
เฉยไว้ก่อนเพื่อนเฉยไว้
เพิ่มไป 1,100
ผมขอถอนตัวสำหรับบ้านหลังนี้ที่ด้านหลังติดถนนใหญ่ผมขอชนะด้วยการไม่ได้บ้านดีกว่า
เพิ่มอีก500
135,700ผมจะให้ราคากลับไปกลับมากับเอ็ดผมสงสัยว่าทำไมสกอตยังอยู่อีกรู้ไหมสิ่งที่ผมกลัวคือตอนที่สกอตเงียบไปนี่แหละครับ
จอหน้าราคาที่ 135,700โอเคคอยดูนะเพิ่มอีก 3,000 ไปเลย
3,000
พวกเขาพากันจ้องหน้ากันโดยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมอยู่เหนือชั้นมากกว่า2แล้วผมคิดว่าหนวดของเอ็ดน่าจะต้องร่วงแน่ๆเลย
ผมถอนตัวถอนตัว
ราคาขนาดนี้คุณเอาไปเถอะ
<laughs> ผมกับลูตรวจเช็คบ้านหลังนี้ด้วยกันเพื่อดูว่ามันจะทำแต้มได้หรือไม่
โอ้ผมชอบคัพเค้กนี่จัง
จากสิ่งที่ผมเห็นผ่านทางประตูหมาผมคิดว่าสามารถทำกำไรจากบ้านหลังนี้ได้อย่างน้อย 30,000 แน่แต่จากการทดสอบประตูโรงรถผมคิดว่ามีบางอย่างที่ใหญ่อยู่ในนี้
โอ้เราเข้าสิได้โปรด
โอ้คุณพระช่วย
ในเดียวัลเล่อาริโซนาสกอตกับบลูได้ไปดูบ้านที่พวกเขาซื้อมาในราคา 138,700 ดอลลาร์เป็นครั้งแรก
โอ้เรามีประตูหมาบานเล็กด้วย
สกอตเดาสุดๆว่าห้องที่เขาเห็นผ่านประตูหมานั้นเป็นสิ่งบ่งบอกว่าบ้านหลังนี้พร้อมเข้าอยู่ได้เลย
โอ้ผมชอบคัพเค้กนี่จัง
โดยราคาตลาดซึ่งอยู่ที่ 165,000 พอเขายืนยันที่จะทำกำไรอย่างน้อย 15,000 หากบ้านอยู่ในสภาพดีแต่ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเขาเห็นข้างใน
โอ้พระเจ้า
ให้ตายสิ
อะไรเนี่ย
ดูดิสิโอ้โหเพชรชัดๆเลย
บ้านหลังนี้ได้แต้มไปเต็มๆเลยครับพื้นบ้านเป็นไม้แข็งพื้นนี่ก็ราคาเข้าไป 2,500 แล้ว
สุดยอดเลยเยี่ยมมาก
ไปดูในครัวกัน ว้าว
ว้าว
ตอนเดินเข้าไปในครัวผมเห็นเครื่องครัวสแตนเลสเห็นพื้นหินอ่อนด้านบนแค่พื้นนี่อย่างเดียวก็ประมาณ 1,500 ดอลลาร์แล้วหินอ่อนที่แพงมากเพราะเป็นหินธรรมชาติเหมือนหินปูนและมันก็ทนทานกว่ากระเบื้องที่คนผลิตนี่เป็นหินอ่อนแท้ๆเลยแหละครับ
สำหรับผมมันดูเหมือน กระเบื้องมากกว่านะ
ไม่ใช่ที่เป็นหินอ่อนเหมือนในห้องน้ำไงมันดูเหมือนกระเบื้องอะ
ไม่เถียงกับคุณหรอก
ดีแล้ว ถ้าคุณไม่อยากเถียงกับผมมันก็อย่าเถียงสิเงียบไปเลย
มันเป็นกระเบื้อง โอ้พระเจ้า
คุณชอบเถียงนี่นะใครจะสนกระเบื้องหินอ่อนผมเห็นเงินทั้งนั้น พอเดินเข้าไปในห้องนอนใหญ่ผมก็ยิ่งทึ่งประตูกระจกห้องอาบน้ำแบบฝังแค่บล็อกแก้วอย่างเดียวก็ 1,500 ดอลลาร์แล้วหน้าต่างบล็อกแก้วพวกนี้สุดยอดมันทนเทียบเท่ากับคอนกรีตคนจะชอบแสงธรรมชาติกันโดยเฉพาะในห้องน้ำ ทีนี้ไปดูโรงรถกัน ตอนนี้ผมมองเห็นกำไรอยู่ที่ 25,000 แล้วจากที่ผมทดสอบประตูโรงรถไปนิดหน่อยผมคิดว่ามีบางอย่างที่ใหญ่อยู่ข้างใน
รู้ไหมสกอตเคาะประตูแบบงี่เง่าตรงนี้เขาน่าจะหวังว่าข้างในไม่ใช่กองขยะจะดีกว่าไม่อย่างนั้นเราต้องเสียค่าทำความสะอาดกันเยอะเลยละทีเนี่ย
ไปดูโรงรถกัน ไอ้หนูฮ่าฮ่าเป็นไง
อะไรเนี่ย
ผมบอกคุณแล้วดูนี่สิ ดูสิเห็นไหม
โอ้ ตายละ
ฮ่าฮ่า
รถบูอีก ไม่รู้สินะว่าเขารู้ได้ยังไงนะแต่เหลือเชื่อมากๆเลยครับก๊อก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 
ผมบอกแล้วไงผมได้ยินเสียงมันน่ะ
ผมเข้าใจแล้วคุณมันสุดยอดนะคุณมีเรดาร์จับมันได้พอมันสั่นคุณก็รับรู้จากแรงสั่นสะเทือนเหรอ
ใช่คุณยังขำผมอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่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 
นี่ดูสิว่าอะไร
คุณจะทำอะไรกับมัน
ผมก็จะเรียกให้คนมาเอามันไปผมต้องการให้ใครสักคนมาที่นี่แล้วซื้อมันไปหวังว่ามันคงจะได้ราคาคุณสบายดีนะอยู่ในโรงรถผมผมอยากเอามันออกไปนะผมอยากได้เงินด่วนด้วยคุณจะให้ผมเท่าไหร่เล่ามันเป็นรถที่สุดยอดคันหนึ่งเลยล่ะ ผมเคยบอกคุณไปหรือยังว่ามันเป็นรุ่น Limited Edition ในรถมีที่ใส่เครื่องปรับอากาศอีกด้วยนะ
ตั้งแต่สมัยโอเคโครัลมาแล้วที่พวกม้าเป็นไอคอนของอเมริกาตะวันตก ฟีนิกซ์น่าจะเป็นเมืองเดียวในศตวรรษที่ 21 ที่ชาวเมืองหลายพันคนรู้สึกภูมิใจ และยังรักการขี่เจ้าสี่ขาของพวกเขาไปในชนบท และนี่คือฟาร์มปศุสัตว์พื้นที่ 1.5 เอเคอร์ในเมืองเมซ่าที่มีบรรดานักล่าบ้านเจ้าของม้าอยากสวาปาม ผมออกมาหาทั้งวันสุดท้ายก็เจอบ้านหลังนี้ที่ผมถึงกับหุบปากได้ มันมีอายุ 30 ปีแล้วอยู่ในสภาพดี เป็นบ้านสไตล์ลูกทุ่งที่งานอิฐสวยดี และมีพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ สวยจริงๆ แต่ทิวทัศน์แบบนี้น่าจะแพงมาก เท่าที่สำรวจที่ดินด้านนอกแล้ว ผมเจอกล่องที่เต็มไปด้วยของในบ้านอยู่กล่องหนึ่ง ถือเป็นสัญญาณที่ดี คนที่ซื้ออสังหาที่เกี่ยวกับม้าปกติจะมีเงินเยอะหวังว่าพวกเขาจะปรับปรุงบ้านหลังนี้ด้วย ผมเดิมพันบ้านหลังนี้ไว้สูง
บ้านหลังนี้น่าทึ่งบางคนเห็นพื้นที่โดยรอบแล้วอาจจะกลัวเพราะไม่มีอะไรจริงๆ แต่สำหรับคนที่ชอบม้าแล้ว นี่คือบ้านที่พวกเขาอยากจะเห็นกันเลยทีเดียว มันเพิ่มราคาได้ประมาณ2 หรือ 30,000 เพราะแบบนี้ผมเลยสนใจบ้านหลังนี้
ราคาขายบ้านแบบเดียวกันอยู่ที่ 260,000 ซึ่งได้กำไรไม่เยอะมาก วันนี้ผมจะให้ได้สักสอง ผมใช้กลยุทธ์ที่ง่ายมากกับบ้านนี้เพื่อให้ชนะ
ไงลุย
เฮ้ยสกอต นี่ฮาซิแฟกกำลังเริ่มแล้วนะเพื่อน
ไปประมูลกันเลย
เปิดประมูลที่ราคา 206,000ใครให้ราคาคนแรก 208,000 ชานี่ดักดื่มกาแฟมากไปหรือว่ากินอะไรผิดสำแดงเขาถึงบ้าจังเลยอะ
202,000
226,000
226,000ดักกับสกอตกำลังทำให้ราคาประมูลสูงเกินไป ผมคิดว่าพวกเขาใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ไม่ใช่ผม ใช้ความรู้สึกนี่ไม่ได้หรอก เราขอถอนตัว
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณที่มานะจอห์น
เพิ่มอีก 3,000
เวลาที่ดักหัวเสียเขาจะไม่ใช้เหตุผล แต่เขาจะใช้อารมณ์ สิ่งที่ยากที่สุดที่คุณทำได้ในธุรกิจนี้คือเพิ่มเงินขึ้นไป
ขึ้นอีก 100จริงๆแล้วเพิ่มไป200เลย เพิ่มไปอีก
คุณจะทำยังไงอะฮะ
ไม่ต้องเรียบร้อยแล้ว ผมทำแล้วรู้ไม่ต้องกลัว
เราได้แล้ว เราได้ที่ราคา 235,300
Yes บ้านพักคนเลี้ยงที่สวยงามในเมือง
ใช่แต่ข้างในเป็นยังไงบ้างล่ะ
ในเมซ่า
ผมผิดหวังนะที่ไม่ได้ซื้อบ้านหลังนี้ ผมไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นยังไงอะ
คุณเพิ่งบอกนี่นะ
งี่เง่าเอ้ย
<laughs> มีอะไรเหรอชารี
โอ้ สวัสดีค่ะ ว้าว สวยจัง น่าหลงใหลจริงๆ
บ้านคนเลี้ยงม้าหลังเล็กเน่ะผมเดิมพันกับของแต่งบ้านที่ผมเจอเลยคิดว่าข้างในบ้านจะถูกปรับปรุงทั้งหมด ถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะได้กำไร 25,000 เอาไปซื้อโทรศัพท์ได้หลายเครื่อง ผมจะตายให้ได้เพราะเห็นข้างในเป็นแบบนี้
เรากลับมาที่บ้านเคลสเลนซึ่งกำลังรอให้คนมาดูรถอยู่ตอนนี้ลุงมีคนทำกล่องให้เยอะแล้ว
ดูสิสกอตเราต้องแก้ไขปัญหานี้นะ
จะให้ทำยังไงติดไว้บนผนังเป็นสัญญาณเตือนไฟไหม้เหรอ
ผมเข้าใจแต่เราต้องทำนะเออฮะ
ใส่แบตแล้วก็ติดไว้บนกำแพงสิจะให้ผมทำแบบนี้เหรอจะให้ผมอารมณ์เสียกับไอ้สัญญาณเตือนภัยงี่เง่าราคา5 เหรียญเนี่ยนะ
ใช่ โอ้ย โอเคโอเคโอเค อ่ะเจอแล้วนี่ไงเห็นไหม
นี่ไงขึ้นไปติดตรงนั้นเลย
ฉันให้คนมาติดตั้งมันตรงนี้
ใช่ใช่
จะให้วัดขนาดผนังไหม
นี่คุณไม่รู้เหรอว่าเสียบปลั๊กยังไง
แล้วฉันเสียบได้ยังไงขอยืมไหล่หน่อยสิ
คุณน่าจะเรียกผู้ดับเพลิงมานะเอามาได้ปีนขึ้นไปแล้วก็ติดตั้งซะ
ที่ฮาลิแฟกซ์ไบรท์ ดักกำลังหวังว่าบ้านคนเลี้ยงม้าที่เขาซื้อไว้ในราคา 235,300 จะทำให้เขาพบความโชคดีเขาเดาว่าของแต่งบ้านที่เขาเจอในถังขยะหมายถึงบ้านเก่าได้รับการปรับปรุงข้างในแล้วถ้าเขาคิดถูกมันจะขายได้อย่างน้อย 260,000 จะส่งผลให้เขาเป็นผู้ชนะและได้กำไรหลังหักค่าใช้จ่ายไป 18,000 ถ้าไม่ถูกเขาอาจถูกปล่อยไว้นอกทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์
โอ้
เละให้ตายสิ การเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้มาเดินเข้ามาในความแออัด ปีเตอร์บ๊อบบี้
นี่พรมเหรอเนี่ยมาดูสิ
พรมขนยาวเพดานป๊อปคอร์น
วอลเปเปอร์น่าเกลียดนะดัก
ต้องเอาวอลเปเปอร์ออกไม่อย่างนั้นฝ้าบุผนังจะเสียจ่ายอีก 1,500 ผมไม่รู้ว่าคนพวกนี้คิดยังไงกับวอลเปเปอร์หมายถึงมันต้องเปลี่ยนทุก 23-40 ปีหรือเปล่าบ้านหลังนี้ไม่เคยได้รับการปรับปรุงเป็นบ้านยุค 70 ยังไงอย่างนั้นเลยเจ้าของม้าผู้มั่งคั่งจะไปช้อปปิ้งของอะไรอย่างนี้คงไม่เคยสัมผัสเลยด้วยซ้ำ ผมเป็นห่วงห้องครัว จากของในบ้านที่ผมเจอผมเลยเดาว่ามันจะถูกปรับปรุงใหม่หวังว่าห้องครัวจะเป็นยุคใหม่หน่อยนะ โอ้ ไม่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  โอ้ไม่ผมต้องใช้เงินซื้อของใหม่เยอะนี่น่าจะแพงเอากันแกรนิตปูหน้าเคาน์เตอร์ก็ 3,000 เครื่องใช้ใหม่ก็ 1,600 ซิงค์ใหม่ก็น่าจะอยู่ที่800ตู้ก็ดูน่ากลัวพื้นก็น่ากลัวเงินที่ผมเห็นทั้งหมดกำลังจะปลิวออกนอกหน้าต่าง
ฉันหมดความสนใจในบ้านหลังนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่าคอมคุณจะโดนหักเพราะผมน่าจะเหลือเงินไม่พอตอนนี้หวังว่า
โอ้ ตายแล้ว
ห้องน้ำมันจะดีกว่านะ โอ้พระเจ้า ว้าว
อือหือ
ห้องน้ำน่าจะทำให้เงินในกระเป๋าผมไหลออกอีกอย่างน้อย 3,000 ระหว่างสวนหน้าบ้านและหลังบ้านผมว่าต้องใช้เงินปรับภูมิทัศน์อย่างน้อย 15,000 ข้างในบ้านต้องใช้เวลาปรับปรุงหลายสัปดาห์ถึงจะเสร็จเป็นการลงทุนที่ไม่ดีผมไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้วละตอนนี้
ฉันจะรอนะคะ
ผมไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่ กลับไปที่ถนนฮีเตอร์ เอ็ดกับสตีฟหวังว่าเงินทั้งหมดที่ประมูลได้อีสต์วัลเล่ของดักไปจะได้คืน
อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
นี่แหละ
พวกเขาทำแต้มได้ตอนที่ดักพังโทรศัพท์ของเขาเขาเจ๋ง
ตอนนี้ให้คือราชา
โอ้โห ว้าว
ซื้อบ้านมาราคา 169,000 ขายได้ 200,000 พวกเขาหวังได้กำไรหลังหักค่าซ่อมและค่าธรรมเนียมแล้ว 18,000 แต่การแปลงโฉมมันอยู่ในงบที่จำกัดมากผิดพลาดอย่างเดียวถึงกับพังได้ทั้งหมดเลย
ผมกังวลเล็กน้อยเพราะผมเกรงบ้านหลังนี้จากสิ่งที่ผมเจอผมหวังว่าจะถอนทุนคืนจากมันได้แหละครับ
เอ็ดพูดถึงเรื่องถังขยะที่เขาเจอเพราะราคานี้หาซื้อไม่ได้แล้วคุณพร้อมนะที่จะไปดู เอาเลย
โอเคไปดูกัน
โอ้ ว้าว เป็นไงล่ะถูกของคุณนะดูพรมสิสวยดี
ใช่
ของเบอร์เบอร์ด้วยผมว่าพวกเขาทาสีข้างในด้วยนะบ้านหลังนี้ไม่มีตำหนิอะไรเลยอ่ะ
เราเข้าไปดูในห้องใหญ่เคาน์เตอร์ปูแกรนิตตู้สวยดีตู้เสื้อผ้า walk-in ใหญ่มหึมามันดีขึ้นดีขึ้นทุกที่เลยครับ
โอ้พระเจ้า งานแกรนิตในนี้ราคา 4,500 ดอลลาร์เลยอ่ะ
ขึ้นอยู่กับสภาพภายในบ้านนะครับเราจะได้ทำกำไรงามทีเดียวตอนนี้ผมอยากจะเห็นกระท่อมในสวนหลังบ้านแล้วถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดเราจะถูกแจ็คพอตกันแล้ว
โอ้ ไหนดูสิ
นี่
ว้าว
โอ้โห Amazing สระน้ำมีกระท่อมลานบ้านและทิวทัศน์ที่สุดยอดสระนี้เพิ่มราคาให้บ้านหลังนี้ได้ง่ายๆอีก 10,000 ไปเลยล่ะครับ
เหมือนโอเอซิสเลยอ่ะ ปรากฏว่าเอ็ดพูดถูกเราจะได้เงินจากบ้านหลังนี้โอ้โหน้ำตกเหรอมันใช้ได้หรือเปล่า
ผมจะออกไปดูว่าผมทำได้ไหม
ไปดูซิว่าเผื่อคุณจะรู้มันเปิดยังไง
ถ้าน้ำไหลบอกผมด้วยนะ
ไหลแล้ว เรามีน้ำตกที่สวนหลังบ้านด้วยโอ้โหน้ำตกถือเป็นสุดยอดความมีระดับของงานนี้เลยครับคนชอบสวนหลังบ้านที่หรูหราแบบนี้ผมต้องไปหาเก้าอี้ชายหาดแล้วก็มีเบียร์2 ขวดเราไม่ต้องทำงานกันแล้วบ้านหลังนี้พร้อมขายได้เลยเพื่อน สุดยอดเลย
สกอตได้กำไรจากประตูหมาไปแล้ว ตอนนี้เขาต้องการรู้ว่ารถที่เขาเจอจะทำกำไรได้มากแค่ไหน
พวกซื้อรถจะมาและลากมันไปหวังว่ามันจะได้ราคาสูงนะ
มันคือสกายลาร์ปี 67หวังว่ามันจะมีเบาะนั่งแบบกระชับนะแต่ก็โอเคครับ
ถึงมันจะวิ่งไม่ได้แต่สภาพตัวถังดีมากเลยทีเดียวรถวินเทจแบบนี้เป็นที่ต้องการเสมอ คุณคิดว่าไง
3,300 เป็นไง
3,300 เหรอ
ขายนะ
โอเคขอบคุณมากนะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ
ได้เลย
3,300 สำหรับรถคันที่วิ่งไม่ได้มันก็ง่ายดีนะ พวกเขาหัวเราะเยาะผมแต่ผมจะเป็นคนที่หัวเราะไปตลอดทางที่ไปธนาคาร <laughs> บ๊ายบายโว้
เอ็ดกับสตีฟเจอโอเอซิสในทะเลทรายที่ทำกำไรได้ประมาณ 37,000 สกอตได้กลิ่นพิเศษของบ้านที่ทำกำไรทั้งโปรเจกต์ได้มากกว่า 28,000 ดักผู้ใจร้อนขาดทุนไปกับบ้านคนเลี้ยงม้ามากกว่า 14,000 พลาดไปอย่างแรงเลยทีเดียว และจอห์นก็ได้ไปที่แผ่นกระดานทั้ง3แผ่นของแต่ละคน โอ้ สกอตกับบลูไม่ได้หยุดโชคดีกับบ้านที่เคลสเลนแค่รถฟรี1คัน ภายในเดือนเดียวที่เขาซื้อบ้าน มีผู้ซื้อต่างไหลบ่าเข้ามาซื้อบ้านแถบนั้นทำให้ราคาบ้านเพิ่มขึ้น นักแปลงโฉมชาวนิวยอร์กได้กำไรอย่างรวดเร็วจากการขายบ้านไปกว่า 20,000 สูงกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้
เอ็ด จอห์น ดักฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ คราวหน้าคุณอยากจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากผม <laughs>